พอประกอบเสร็จแล้วสวยเลยค่ะทุกคนสำหรับซุ้มที่เอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ อันนี้นะคะ ดีมากๆเลยทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากจะหาซุ้มนะคะสำหรับปลูกกุหลาบนะคะทำให้กุหลาบเลื้อยขึ้นไปนะคะ หรือว่าจะเอามาปลูกไม้เลื้อยต่างๆได้นะคะ วันนี้แนะนำนะคะ ร้านนี้นะคะ ทุกคนก็ได้มานะคะ เป็นพลาสติกแข็งพลาสติก PE ที่มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือไม่เป็นสนิมนะคะ ก็จะใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ วิธีการประกอบก็ไม่ยากนะคะ ใครที่ทำไม่ได้ก็ลองสแกนเข้าไปใน QR code นะคะ ซึ่งเขาติดไว้ในที่หน้าถุงของสินค้าที่ส่งมาให้เรานะคะ มาประกอบกันเลยค่ะ ประกอบง่ายมาก ซึ่งการประกอบก็ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ เราใช้มือนี่แหละประกอบนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะคะ ทั้งหมดเป็นโครงนะคะ ท่อ PE นะคะ ซึ่งเป็นแกนนะคะ แกนตั้งของเขาแล้วก็สวมๆนะคะ คือแค่ล็อกอย่างเดียวนะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรล็อกเลยนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาให้เราด้วยนะคะ ทุกคนตรงยอดนะคะ พอประกอบเสร็จแล้วนะคะ ดูดีขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับที่เราอยากจะเอาไปไว้ตกแต่งกระถางต้นไม้ของเราหรือว่าไม้ที่เราต้องการให้เขาเลื้อยอยู่ในซุ้มนะคะ อย่างเช่นกุหลาบเป็นต้นนะคะ หรือว่าไม้เลื้อยชนิดอื่นๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพิ่มความสวยงามให้ต้นไม้ของเราทำให้ต้นไม้ไม่แบบชี้กลางไม่เป็นระเบียบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ช่วยจัดระเบียบให้กับกระถางต้นไม้ของเราได้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็สูงด้วยนะคะ สูง 145 เซนติเมตรเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดถึง 4 ชั้นด้วยกันนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะได้สูงขนาดนี้นะคะ ก็สามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็เอายอดโดมลงมานะคะ ก็คือตามที่เรานั่นเองนะคะ ต้นไม้สูงก็ค่อยมาประกอบขึ้นได้ใหม่อีกนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ซุ้มต้นไม้สวยๆนี้นะคะ ก็สามารถกดสั่งได้ในตะกร้านะคะ ราคาดีงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีใช้งานคุ้มประกอบง่ายด้วยนะคะ สนใจกดสั่งได้ในตะกร้าเลยค่ะ ราคา100กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
แข็งแรงทนทานค่ะ